อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ แปด มกราคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ แปด มกราคมครับ วันนี้ข่าวแรกผมขอเริ่มต้นที่บทสัมภาษณ์ของราฟ รังนิกนะครับเดรังนิกครับได้ออกมาพูดถึงประเด็นที่สื่อกำลังเล่นข่าวอย่างหนักในช่วงนี้นะครับ ว่ามีนักเตะของแมนยูไนเต็ดหลายคนไม่ค่อยมีความสุขกับสถานการณ์ของตัวเองในตอนนี้ ซึ่งตัวราฟ รังนิกก็ออกมายอมรับนะครับว่ามีนักเตะบางคนของแมนยูไนเต็ดจริงๆครับที่ไม่ค่อยมีความสุขกับโอกาสที่ไม่ค่อยได้ลงสนาม แต่ก็ต้องรับมือกับสถานการณ์นี้แบบมืออาชีพ รวมถึงออกมายืนยันนะครับว่านักเตะทุกคนภายในทีมพยายามจะเล่นในรูปแบบที่เขาต้องการแล้วครับเดราฟ รังนิกนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นนี้อย่างละเอียดยิบเลยครับ เอาไว้ดังนี้ สำหรับปัญหานี้นี่ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสโมสรแบบแมนยูไนเต็ดแค่ทีมเดียวเท่านั้น แต่เป็นปัญหาเมื่อคุณมีทีมขนาดใหญ่ และทีมของเราก็เป็นทีมใหญ่และก็มีขนาดทีมที่ใหญ่ด้วย ถ้าทีมของคุณมีนักเตะหลายคนพร้อมลงสนามภายในทีม แต่คุณสามารถส่งลงได้แค่ สิบเอ็ด คนเท่านั้น เป็นนักเตะเอาท์ฟิลด์สิบ คน และก็ตำแหน่งนายทวารหนึ่งคน สามารถเปลี่ยนตัวสำรองได้อีก สาม คน แน่นอนแล้วว่าจะต้องมีนักเตะกลุ่มหนึ่งที่ไม่ค่อยพอใจ ซึ่งในกรณีของทีมเราน่ะก็มีมากถึง สิบสอง หรือว่า สิบสี่ คนเลยนะ ที่จะไม่ได้ลงสนามหรือว่าแม้แต่มีชื่อภายในทีมในเกมนั้น นี่แหละคือกลุ่มนักเตะที่ไม่ค่อยมีความสุขกับสถานการณ์เช่นนี้ เป็นเรื่องที่เราสามารถเข้าใจกันได้ เป็นเรื่องที่ชัดเจน รวมๆแล้วเราก็มีทีมขนาดใหญ่ ผมมักจะอธิบายให้นักเตะทราบทุกๆ สอง หรือว่า สาม สัปดาห์ ว่าทำไมพวกเขาไม่ได้ลงสนาม แต่ผมก็ทำแบบนั้นทุกนัดไม่ได้หรอกนะ และก็อย่างที่บอกแล้วว่าปัญหาแบบนี้มันก็เป็นปัญหาทั้งทีมของเรา และก็ที่สโมสรอื่นด้วยแหละ ในช่วงซัมเมอร์นี้เรามีกลุ่มนักเตะที่สัญญาใกล้จะหมดลง เราอาจจะมีนักเตะหนึ่งหรือว่าสองคนที่อยากจะย้ายออกจากทีม และก็อาจจะมีบางคนที่อยากต่อสัญญา ผมมองว่าปัญหานี้เป็นเรื่องที่นักเตะต้องรับมือด้วยความเป็นมืออาชีพนะ ทุกคนมีโอกาสที่จะแสดงผลงานในการซ้อมอยู่แล้วนี่ สร้างความประทับใจสิ และก็รับโอกาสลงเล่น ถ้าไม่เป็นเช่นนั้นก็แน่นอนว่ากลุ่มนักเตะเหล่านี้ สโมสรและเอเย่นต้องมาคุยกันแล้วล่ะ เท่าที่ผมสามารถบอกได้ในตอนนี้ก็คือนักเตะต้องรับมือกับเรื่องเหล่านั้นกันอย่างมืออาชีพนะ ผมพูดเป็นแบบอื่นไม่ได้แล้วล่ะ ถ้าผมตระหนักว่าไม่เป็นเช่นนั้น ผมก็จะคุยกับนักเตะโดยตรงเลย นอกจากเรื่องนี้แล้วนะครับ เมื่อถูกนักข่าวถามว่านักเตะยังเชื่อในสไตล์การเล่นของเขาหรือไม่ ทางราฟ รังนิกครับก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมรู้สึกได้ว่าอย่างน้อยนักเตะทุกคนก็พยายามแล้วนะ ผมมั่นใจว่าพวกเขาน่ะกำลังรับฟัง และผมว่าเราแสดงให้เห็นถึงในเกมกับพาเลสไปแล้ว เกมกับเบิร์นลีย์ด้วย รวมถึงบางช่วงที่เราได้เจอกับนอริชซิตี้และก็นิวคาสเซิลที่พวกเขาน่ะพยายามเล่นตามที่ผมแนะนำ ในช่วงหลายเกมที่ผ่านมาที่ผมได้คุมทีมลงสนาม เราเสียประตูน้อยลงนะ ปกติแล้วเราเสียประตูเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด ประตูต่อ หนึ่ง เกม ตอนนี้เราเสียอยู่ที่ ศูนย์จุดหก ประตูจาก หก เกมที่ผ่านมา แต่มันก็ใช่แหละในเรื่องความสมดุลของทีมเราน่ะมันก็ยังมีเครื่องหมายคำถามอยู่ เราต้องหาความสมดุลระหว่างเกมรับและก็เกมรุกให้ได้เร็วที่สุดและสิ่งนี้แหละคือปัญหาที่แท้จริงที่เราจะต้องรีบแก้ไขให้ได้ เรามาต่อกันที่ข่าวของเฟล็ดนะครับซึ่งเมื่อคืนที่ผ่านมาเฟล็ดก็ได้ออกมาโพสต์ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวครับว่าข่าวลือที่มีกลุ่มนักเตะของแมนยูไนเต็ดมากกว่า สิบเจ็ด คนกำลังไม่มีความสุขกับสถานการณ์ของตัวเองที่สโมสรซึ่งหนึ่งในนั้นครับมีชื่อของเฟล็ดด้วยซึ่งทางเฟล็ดนะครับก็ได้ออกมาโต้ข่าวนี้ทันทีครับว่าไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดครับพร้อมกับยืนยันนะครับว่าเขามีความสุขมากเลยครับกับการค้าแข้งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดฟเฟล็ดครับได้โพสต์เอาไว้ว่า ตลอดช่วงหลายวันที่ผ่านมาผมได้อ่านข่าวเท็จเกี่ยวกับตัวผมและก็กลุ่มนักเตะของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลายคน ซึ่งโดยปกติแล้วมันไม่ใช่นิสัยของผมนะที่จะมาแก้ข่าวอะไรทำนองนี้ออกสื่อแต่ครั้งนี้ผมขอเถอะมันจำเป็นต้องทำแล้วล่ะ ผมแค่อยากจะบอกว่าผมมีความสุขมากๆกับที่นี่ผมไม่เคยแสดงความไม่พอใจหรือว่าความต้องการจะย้ายออกจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยนะ ผมอยากจะเตือนแฟนบอลว่าอย่าถูกชี้นำด้วยข่าวเท็จแบบนี้ พวกเราทุกคนที่สโมสรพร้อมจะทำงานกันอย่างหนักเหมือนเดิมและก็เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่เราได้ตั้งเป้าเอาไว้ให้ได้ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของดอนนี่ฟันเดอร์เบคครับหลังจากที่ในช่วงสามเกมแรกในยุคของราฟดังนิกนะครับดอนนี่ฟันเดอร์เบคมีโอกาสลงทั้งสามเกมถึงแม้ว่าจะเป็นตัวจริงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเกมที่เปิดบ้านเสมอยังบอยไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งอีกสองเกมทั้งกับคริสตัลพาเลซและก็นอริชซิตี้ได้ลงสนามเป็นตัวสำรองในช่วงท้ายเกมแต่ว่าในช่วงสามเกมหลังจากนั้นครับทั้งเกมกับนิวคาสเซิลเบิร์นลีย์และก็ล่าสุดกับวูฟแฮมตันดอนนี่ฟันเดอร์เบคไม่ได้รับโอกาสลงสนามเลยแต่กับรายงานจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวล่าสุดนะครับเกม เอฟ เอ ครับรอบที่สามกับแอสตันวิลล่าในคืนวันที่สิบมกราคมนี้ดอนนี่ฟันเดอร์เบคจะมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมนัดดังกล่าวครับซึ่งเหตุผลหลักนะครับเนื่องจากว่าในตลาดรอบมกราคมนี้ราฟรังนิกจะไม่ปล่อยฟานเดอร์เบคออกจากทีมอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้การเสริมทัพในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางของทัพปีศาจแดงในช่วงตลาดรอบนี้นะครับอาจจะไม่เกิดขึ้นทำให้ตัวรังนิกต้องใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในทีมตอนนี้ให้คุ้มค่ามากที่สุดครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับข่าวลือของบรูโน่ fernandes เมื่อวานนี้นะครับจากรายงานของสื่อสเปนก็คือเอลนาซิอองนาวครับที่ออกมาระบุว่าบาร์เซโลนาที่ได้รับเงินจากการกู้ยืมมากว่าห้าร้อยล้านยูโรกำลังเล็งดึงตัวบรูโน่ fernandes กองกลางตัวเก่งของทัพปีศาจแดงไปร่วมทัพหลังจากในตอนนี้ภายในสโมสรแมนยูไนเต็ดกำลังเจอปัญหาอย่างหนักครับจากรายงานของสื่อเจ้านี้นะครับเผยว่าเอเย่นของบรูโน่ fernandes พยายามติดต่อกับทางบาร์เซโลนาครับและก็เสนอโอกาสในการคว้าตัวมิดฟิลด์ชาวโปรตุเกสรายนี้ไปร่วมทัพในช่วงตลาดมกราคมนี้ซึ่งก็ยังไม่มีรายงานเพิ่มเติมนะครับว่าข่าวดังกล่าวเป็นข่าวที่มีมูลมากแค่ไหน สำหรับตอนนี้นะครับตัวบรูโน่เหลือสัญญากับกองทัพปีศาจแดงอีก สอง ปีครึ่ง หลังจากย้ายมาร่วมทัพเมื่อช่วงตลาดมกราคมปี สองพันยี่สิบ และก็ลงสนามไปมากกว่า หนึ่งร้อยสี่ เกมแล้วครับ ทำไป สี่สิบห้า ประตูกับอีก สามสิบสี่ แอสซิสต์ เรามาที่ข่าวต่อไปของรูเบนเนเบสกันบ้างครับ หลังจากที่มีข่าวเชื่อมโยงกับกองทัพปีศาจแดงมาตลอดนะครับช่วงนี้ วันนี้ตัวกุนซือของวูฟแฮมตันก็คือบรูโน่ลัชนะครับก็ได้ออกมาพูดถึงข่าวนี้บ้างครับ ว่าจะพยายามรั้งนักเตะคนสำคัญของทีมไว้ให้ได้ แต่ก็ยอมรับนะครับว่ากับฟุตบอลยุคนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ โดยบรูโน่ลัชนะครับได้กล่าวถึงกรณีของรูเบนเนเบสว่า เมื่อคุณต้องการพาทีมของคุณก้าวไปอีกขั้นหนึ่งด้วยการขายนักเตะที่ดีสุดออกจากทีม ผมมั่นใจว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ผมสามารถชี้แจงเรื่องนี้ได้ สโมสรแห่งนี้มีโครงสร้างที่ดี และประเด็นที่สำคัญของเราก็คือพยายามจะต่อสัญญากับนักเตะออกไป แต่ในฟุตบอลสมัยใหม่นะอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะกับการที่มีทีมใหญ่ติดต่อเข้ามาหาพวกเขาแล้วนะ เรามาปิดท้ายที่ข่าวของเอริกเทนฮากกุนซือของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมที่เมื่อวานนี้มีข่าวลือว่าเอ็ดเวิร์ดเวิร์ดจะทิ้งทวนผลงานสุดท้ายด้วยการมีส่วนร่วมแต่งตั้งกุนซือชาวฮอลแลนด์รายนี้ เข้ามาเป็นกุนซือรายใหม่ของทัพปีศาจแดงในซีซั่นหน้าครับ โดยจากต้นข่าวล่าสุดที่ทางเฮนรี่วินเทอร์บรรณาธิการของทางเดอะไทมส์ซึ่งเขาเป็นคนลงข่าวนี้ไปเมื่อวานนะครับ จนโดนบรรดาสื่อเล็กสื่อใหญ่ทั่วโลกนำมาเล่นข่าวกันต่อ แต่ว่าล่าสุดทางเดอะไทม์นะครับก็ได้แก้ข่าวนี้แล้วครับว่าเอ็ดเวิร์ดเวิร์ดน่ะจะไม่ได้มีส่วนร่วมนะครับกับการแต่งตั้งกุนซือรายใหม่เข้ามาสู่สโมสรแต่อย่างใดครับ แต่กับข่าวที่ว่าเอริกเทนฮากคือเต็งหนึ่งที่ทางกองทัพปีศาจแดงอยากจะได้ตัวเข้ามาคุมทัพมากที่สุดในซีซั่นหน้า ก็ยังไม่ถูกแก้ไขนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม